สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วหรือแม่ดาแม่นปั๊วนะคะแม่ดาแม่นปั๊วจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพร่างกายว่าประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะแต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะ ใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาขอกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในที่การงานคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะ นะคะแล้ว ที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะการงานของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้เรื่องงานของคุณนะคะชาวราศีสิงห์นี้จะโดนกดดันนิดนึงนะคะแต่คุณก็ผ่านไปได้ เจ้านายก็ยังเอ็นดูเราอยู่ถึงจะโดนกดดันก็คืออาจจะกดดันเพื่อนรอบข้างเราอยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะอยู่ดีๆก็จะยียวนกวนประสาททำให้เราหงุดหงิดใจแต่คุณก็มีความอดทนสูงนะคะในช่วงนี้ถือว่าคุณไม่พูดแต่ก็ให้ระวังอารมณ์ที่จะระเบิดได้ง่ายๆ นะคะเพราะเราก็โดนกดดันพอควรเหมือนกันแต่ทุกอย่างแล้วก็ถ้าเจ้านายเรายังเอ็นดูเราอยู่คุณไม่ต้องกลัวค่ะผ่านไปได้นะคะแล้วก็ มิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องก็ถือว่ากำลังที่จะจ้องจับผิดคุณอยู่เนาะแต่ยังไงคุณก็ มีความสามารถอยู่แล้วค่ะเพราะคุณเองเป็นคนที่ชาวราศีสิงห์นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ มีมันสมองที่เฉลียวฉลาดอยู่แล้วในตัวนะคะ นะคะสำหรับเรื่อง การงานของคุณในช่วงนี้ถ้าจะ ติดต่อเจรจาอะไรคุณไปได้เลยนะคะแล้วก็ ถ้าอยากที่สมัครงานใหม่คุณไปได้เลยนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นี่การเงินจะได้มาจากคนใกล้ตัว นะคะถ้าคนที่ชอบเสี่ยงโชคจะได้กับคนในบ้านหรือเพื่อนฝูงที่เราสนิทชิดเชื้อที่รักกันนะคะสำหรับชาวราศี สิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค ก็ต้องเสี่ยงเลขที่ใกล้ตัวเลขใกล้ตัวมีอะไรมั่งรถบ้าน อายุพศเกิดเราหรือพ่อคุณพ่อคุณแม่เราที่เสียชีวิตไปมาเข้าฝันอะไรอย่างเงี้ย คุณซื้อได้เลยนะคะลอตเตอรี่คุณมีโอกาสสูงมากนะคะ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค นะคะ แล้วก็ความรักช่วงนี้ของคุณก็จะ ยียวนกวนประสาทกันหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณก็ถึงจะยียวนกวนประสาทกันแต่คุณก็เหมือนมีคนเมียงมองคุณอยู่นะอาจจะมีเพื่อนนะคะอาจจะมีคู่อยู่แล้วอาจจะมีมิตรนอกบ้านเข้ามาแบบ กระลิ้มกระเหลี่ยกับคุณคุณต้องตั้งสติให้ดีนะคะคุณอย่าหวั่นไหวนะถ้าคุณหวั่นไหวคุณเสร็จเลยนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ อย่าหวั่นไหวนะคะทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้ นะคะทำอะไรทุกอย่างคุณต้องรู้จักคิดแล้วไตร่ตรองให้ดีก่อน เรื่องสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะสายตา นะคะแล้วคุณก็จะผ่านไปได้ นะคะการทำบุญเสริมดวงของคุณก็คือ คุณต้องไป ทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งวิปัสสนานะคะแล้วคุณก็จะผ่านไปได้ นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์วันนี้เองพี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยทุกคนที่เข้ามาดูคลิปพี่ดานะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ